ข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4 กองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุ้นคว้าหลังพลาดเป้าเลียมดีแลบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเดินหน้าล่าดาวยิงคนใหม่ในซัมเมอร์นี้อย่างน้อย 2 ราย
ช่องเตะติดหูสวัสดีครับ วันนี้จะมีข่าวสารมาให้ติดตามรับชมกันนะครับ ถ้าถูกใจคลิปสไตล์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และท่านผู้ชมสามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่อไปจากช่องของเรานะครับ ไปเราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ
จอสมหวังในการเซ็นสัญญากับมาเตอุส คุนยาสตาร์ทีมวูฟแฮมตันภายใต้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญา แต่ผีแดงสอแววกินแห้วชวดได้เลียมดีแลบกองหน้าทีมอิปสวิชทาวน์ที่มีข่าวตกลงย้ายไปร่วมทีมเชลซีแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอย่างไรก็ดีอย่างที่รูเบน อโมริมกุนซือผีเผยกับสื่อว่าสโมสรวางแผนเสริมทัพในซัมเมอร์นี้เอาไว้แล้ว 2 แผนและจะใช้แผนสำรองเนื่องจากทีมลูกหนังของทีมโอลด์แทฟฟอร์ดพลาดการคว้าโควต้าลงเล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้าแน่นอนว่าขุนย่ากระหายย้ายมาร่วมทีมและเขาไม่แยแสที่ซีซั่นหน้าจะไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปแต่กับอีก 4 ตัวเลือกที่เลสเดวิลน่าจะสนใจหลังพลาดได้ตัวดีแลบยังต้องรอลุ้นกันอีกว่าพวกเขายินดีย้ายมาร่วมงานกับกุนซือโปรตุเกสหรือไม่โดยคนแรกโยอันวิซ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกับไบรอัน เอมโบโมดาวเตะทีมเบรนท์ฟอร์ดเช่นกันแต่คาดว่าพวกเขามีโอกาสสมหวังสูงกว่าหากหันไปทาบทามคว้าเพื่อนร่วมสังกัดของสตาร์ทีมชาติแคเมรูนในวัย 28 ปีวิซ่ามีผลงานสอยตะข่ายในพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่ผ่านมา 19 ประตูซึ่งถือเป็นการทดแทนไอแวนโทนี่ที่ย้ายไปขุดทองในลีกซาอุดิอาระเบียได้อย่างไม่มีที่ติจากผลงานดังกล่าวของพ่อค้าแข้งทีมชาติสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกมีนักเตะแค่ 5 รายเท่านั้นที่ทำประตูได้มากกว่าเขาคือโมซาลาซึ่งทำไปได้ 29 ประตูอเล็กซานเดอร์อิซัก 23 ประตูเออร์ลิงฮาลันด์ 22 ประตูคริสวูด 20 ประตูและเอมโบโม 20 ประตูนอกจากนี้ซีซั่นก่อนหน้านั้นอดีตกองหน้าทีมลอริยองในตะบันในเกมพรีเมียร์ลีกได้ 12 ประตูเช่นกันรวม 2 ซีซั่นเขาสอยตะข่ายได้ 32 ประตูเหนือกว่าเอมโบโมด้วยซ้ำจากผลงานการยิงประตูที่คงเส้นคงวาวิซ่าจึงน่าจะแก้ปัญหาคาราคาซังให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ไม่ง่ายเช่นกันที่ทีมจากโรงละครแห่งความฝันจะกระชากเขามาจากถิ่น Gtech Community Stadium เนื่องจากเขามีสัญญากับ The Bee จนถึงปี 2026 พร้อมทั้งมีออปชั่นขยายสัญญาได้อีกปีคนต่อไปนะครับชองฟิลิปมาเตต้ากลายเป็นนักเตะเนื้อหอมไปซะแล้วนะครับสำหรับดาวยิงเฟนแมนซึ่งโชว์ฟอร์มกับคริสตัลพาเลซในซีซั่นที่ผ่านมาได้อย่างน่าประทับใจนะครับไม่เพียงจะพาอินซีผงาดฟ้าคว้าแชมป์ FA ครับซึ่งเป็นโทฟี่ใบแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรแต่มาเตต้านะครับยังมีผลงานส่วนตัวไม่เป็นรองใครจากการสอยตะข่ายได้ 17 เม็ดในทุกรายการนะครับโดยแบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก 14 เม็ดนับตั้งแต่ถูกยืมมาจากไมนซ์ในเดือนมกราคม 2021 มาเตต้าพัฒนาฝีเท้ากับถิ่นเซลเฮิร์สพาร์คได้อย่างต่อเนื่อง โดยซีซั่นก่อนหน้านั้น เขาตะบันประตูในเกมพรีเมียร์ลีกได้ 16 เม็ดแม้จะมีสัญญากับดิอีเกิลจนถึงปี 2027 แต่หากผีแดงยอมจ่ายหนัก เขาก็น่าจะเหมาะกับระบบของอโมริม เพียงแต่ว่าเจ้าตัวจะยินดีย้ายสโมสรหรือไม่ ในเมื่อซีซั่นหน้าพาเลซจะได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป คนต่อไปนะครับที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโจนาธานเดวิดเป็นอีกรายนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรมองข้ามเนื่องจากศูนย์หน้าทีมชาติแคนาดา ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะอำลาลิวในซัมเมอร์นี้แบบไม่มีค่าตัว เนื่องจากไม่ต้องการต่อสัญญา ในเวลา 5 ปีกับทีมในลีกเอิงสตาร์วัย 25 ปี สอยตาข่ายได้ 109 ประตู จาก 232 นัด ซึ่งถือเป็นหัวหอกของลีกยุโรปที่ยิงประตูได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายมากที่สุดคนหนึ่ง อีกทั้งผีแดงเคยตกเป็นข่าวกับเขาในอดีตมาแล้ว อย่างไรก็ดีเดวิดเป็นเหมือนนักเตะระดับหัวแถวรายอื่นๆ ที่น่าจะต้องการเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกโดยซีซั่นที่ผ่านมาเขาค้ำเป้าในรายการนี้ได้ 7 ประตูจาก 10 นัด และมีข่าวว่านาโปลีสนใจดึงไปเสริมทัพ และมาคนสุดท้ายนะครับที่ตกเป็นข่าวอย่างมากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือวิกเตอร์โอซิเมนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกลือกับโอซิเมนอย่างต่อเนื่องรวมถึงซัมเมอร์นี้ด้วยเนื่องจากทีมดังของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต้องการคว้ากองหน้าชั้นยอดมาแก้ปัญหาเรื้อรังให้กับสโมสร ประกอบกับสตาร์ทีมชาติไนจีเรียต้องการย้ายออกจากนาโปลีหลังถูกส่งให้กาลาตาสลายยืมตัวโดยที่เขายังไล่เพลงแข้งได้อย่างไร้กาจพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งแชมป์ลีกและแชมป์ฟุตบอลถ้วยของประเทศ รวมแล้วจากการลงสนามให้ทีมดังของลีกสเติร์ก 40 นัดในทุกรายการโอซิเมนทำประตูได้ 36 ลูกและ 8 แอสซิสต์แน่นอนว่าโอซิเมนได้รับการจับตามองจากหลายทีม โดยเฉพาะอัลฮิลาลสโมสรในซาอุดิอาระเบีย ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าผีแดงต้องเจอศึกหนัก กระทั่งล่าสุดสื่อของเมืองเนเปิลอ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งแมตต์ฮาร์กิฟหัวหน้าฝ่ายเสาะหานักเตะบินไปเจรจาคว้าดาวยิงวัย 26 ปี แล้วโดยยื่นรัสมุสฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กเป็นตัวแถมบวกกับการจ่ายเงิน 33.5 ล้านปอนด์และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเสริมตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้กับฟอร์มที่ย่ำแย่ทั้งในลีกและพลาดในการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและที่สำคัญนัดล่าสุดบุกมาอุ่นเครื่องกับออสตาอาเซียนแพ้ให้กับออสตาอาเซียนไป1-0ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและวันนี้ก็ขอบคุณครับ